สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเทพลีลานะครับ วันนี้ วันลอยกระทงนะครับ ผมจะมาดูบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าขายของกันนะครับ
อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สิบเก้าครับ
สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับ ดูบรรยากาศค้าขายนะครับ
ออกชิดซ้ายเลยครับเข้าออกชิดซ้าย ต่อไปต่อแถววัดอุณหภูมิด้วยครับ
ร้านแรกนะครับซุปเปอร์ขนมโตเกียวนะครับ บาร์บีคิว หมูไก่เนื้อนะครับ หมึกย่างชิ้นย่างนะครับอาหารไทยนะครับ ไม้ละสิบบาทนะครับ โอ้ปลาหมึกตัวโตเลยนะครับ กางเกงบ็อกเซอร์ตัวละสี่สิบสามตัวร้อยนะครับ
สามตัวร้อยเลยพี่ อยู่บ้านครับ
ครับ ขนมปักใต้นะครับร้อยจังหู้จากนครศรีธรรมราชนะครับ ขนมลากรอบนะครับ เก็ต
เลยครับไปเลยครับดูก่อนนะนะลูกใหม่ๆกันเลยครับ ผมลาหรือกาลาแมครับใหม่กันตรงนี้เลยครับ
คราวนี้ก็คุณลุงก็จะม้วนเป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะครับวิธีม้วนง่ายๆนะครับ อ่ะได้แล้ว รอให้เย็นแล้วก็เตรียมใส่ถุงนะครับ ขอกะละแมก็มีนะครับ
กะละแมมีรสเดียวเลยเหรอคะ
เป็นไฟ ไส้กรอกอีสานนะครับสูตรโคราชนะครับ ยำหมูยอยำไส้กรอกยำกุ้งสดนะครับ
ตอบได้มีค่าขนม มีทุนการศึกษาหรือว่าค่าขนมให้ต่างหากดังนั้น ถ้าสนใจอยากรู้ว่าพระเนี่ย เขาสอบกันยากขนาดไหนโยมอันที่เรียนจบระดับปริญญาตรีโทเอกนะดูสิลองมาโยมถามตอบดูโยม
หอมมะม่วงนะครับ มะม่วงเบาชุดละสี่สิบนะครับ
ลองมาสมัครเรียนสมัครสอบดูว่าจะได้ไหม
น้ำอัดลมวุ้นนะครับ
ว่าจะยากจริงหรือเปล่านะ ลองมาที่บางทีจะเปิดทุกระดับนะเปิดทุกระดับชั้นโยมท่านใดสนใจ
ลูกชิ้น
ด้านการศึกษาทางพระพุทธศาสนา
ข้างในตัวนี้ก็ลอยกระทงได้นะครับ
จะได้รู้ว่าอ๋อพระท่านศึกษาอะไร
อุโบสถเก่านะครับ
นะ แล้วก็พระพุทธศาสนาเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร
โอ้ร้านนี้ขายหมดเร็วนะครับ
เราติดต่อสอบถามได้ที่วัดมหาสังกายพระมหาสังกาย
โอ้ส้ม น้ำส้มนะครับ ขนมแปรรูปแม่จำเนียนนะครับ ชิมฟรีนะครับ อร่อยอร่อยเลยนะครับ ลูกชิ้นปลากรายชุดละสามสิบนะครับ สดๆใหม่ๆเลยนะครับ ชูชิ สิบฟรีหนึ่งนะครับ ชูชิอร่อยเลยนะครับ
โยมที่มีลูกหลานมาด้วยก็สามารถพาลูกหลานของโยมไปลอยที่
ผัดไทยนะครับผัดไทยยี่สิบ
ลอยกระทงนะได้ที่อุโบสถหลังเก่าหรือจะลอยในคลองแสนแสบก็ดูด้วยแล้วกันนะระวังด้วยอย่าให้คลาดสายตานะ
มีกรอบก็มีนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะภายในวัดเนี่ยไม่มีแน่แต่รอบๆวัดก็ขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์นะห้ามจุดพลุตะไลไฟพเนียนทุกชนิดอ่า
นักขายกระทงนะครับ หมูกรอบทอดกรอบนะครับ
กฎหมายออกมาค่อนข้างจะรุนแรงนะครับมีการจับและปรับ
น้ำกระเจี๊ยบลำไยมะพร้าวเก๊กฮวยมะนาวนะครับ
แล้วก็โคมลอยเนี่ยก็ห้าม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
น้ำเฉาก๊วยนะครับ
ไม่รู้ว่ามีฤทธิ์อะไรมาไปนำโคมโคมลอยจากเชียงใหม่
ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับ
มาจุดในกรุงเทพตกใส่บ้านโยมสิไฟไหม้ เออไฟไหม้บ้านโยมดังนั้น
ไส้กรอกนะครับ
ใน
รุ่งนภานะครับ
กรุงเทพหรือแม้แต่ต่างจังหวัดก็เหมือนกันเนี่ยการจะจุดโคมลอยก็ต้องได้รับการอนุญาตเพื่อไม่ให้ไปกีดขวางการจราจรทางอากาศ
ร้านน้ำปลาหวานนะครับ น้ำปลาหวานกะปิหวาน
แล้วก็ไม่ให้ตกในที่
น้ำปลาหวานปลาร้านะครับ
ชุมชนเพราะเป็นอันตราย
ข้าวโพดปิ้งนะครับ
ดังนั้นเนี่ยทางรัฐบาลทางฝ่ายบ้านเมืองจึงประกาศห้ามเด็ดขาดในการจุดโคมลอยแล้วก็จุดพลุจุดประทัดไฟเทียนพลุอะไรไฟเทียนอะไรต่างๆเนี่ยห้ามนะห้ามจุดโดยเด็ดขาด
น้ำอ้อยอ้อยไม้นะครับ พอวันนี้มีสองถัง
ดังนั้นโยม ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าปีนี้ก็คงจะไม่มีเพราะว่าไม่ได้ยินเสียง
กระบวนการเจ้าตูบสี่ขาจำได้ไหม
ก่อนหน้านี้ได้เสียงปุ๊บปังปุ๊บปังอยู่ตลอดเวลา ทางเจ้าหน้าที่ก็ตรวจตาดูแล
แมสก็มีนะครับ
ตลอดนะ ในวัด
สามชั้นนะครับ
วัดเทพลีลาของเราก็ได้รับการอำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจนครบาลหัวหมากเจ้าหน้าที่อาสาตำรวจความสะอาดไม่ว่าจะเป็นอปพร
สามของร้อยนะครับ โอ้รถของเล่นก็มีนะครับ ทุกอย่างเก้าเก้านะครับ ขนมเบื้องอร่อยอร่อยเลยนะครับชิ้นละหนึ่งบาทนะครับ โอ้ขนมครกนะครับแสนอร่อยเลยนะครับ ขนมครกแป้งสดแม่เอียดนะครับ โอ้ของเล่นเยอะนะปีนี้นะ ขนมสวนหวานนะครับ ทองประเสริฐนะครับ
เอาหมาล่าไหมครับ
หมาล่าแบบเผ็ดๆก็มีนะครับ ส้มตำ หมูทอดก็มีนะครับ ขนมปังฮอกไกโดนะครับ โอ้วันนี้แม่ค้าเยอะนะครับ โอ้แมส ปีนี้มีขายแมสนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นมเนยกรอบนะครับ
ไข่หมึกทอดครับยี่สิบบาทห้าสิบบาทเลยจ้า
ไข่ปลาหมึกทอดนะครับ
ไข่ปลาหมึกทอดครับผม
มีชุดละยี่สิบห้าสิบนะครับ น้ำอ้อยสดนะครับ ปลาแซลมอน ซาชิมิหนึ่งร้อยนะครับแบบสองร้อยก็มีนะครับ ปลาหมึกใหญ่นะครับปลาหมึกยักษ์ สามขีดร้อยนะครับ ลูกชิ้นหมู เอ็นหมูนะครับ ไส้กรอกอีสาน ชูชีพ่นไฟนะครับ ชิ้นละสิบบาทนะครับ
ชิ้นละสิบบาทครับสิบบาทชิ้นเลย
ปลาหมึกย่างนะครับไข่ย่างปลาหมึกย่างนะครับ ไส้กรอกฮอทดอก ยำแบบแซ่บๆนะครับ ครับ ลวกจิ้มเนื้อนะครับ
ดี ดูงดงามแต่คงไว้
โอ้โห
ทรงเดิมแล้วก็ ศิลปะ ดั้งเดิม โยมจะสังเกตว่าด้านหน้าอุโบสถเนี่ยจะมีรูป
น่อง
สิงห์
อบวุ้นเส้นนะครับ
เหมือน อ่าไม่เหมือนกับสิงห์ของไทยนะเพราะเท่าที่ทราบมา
กุ้งอบหกสิบเบคอนหกสิบนะครับ กุ้งตัวโตๆเลยนะครับ
ศาสนานี้เองของท่านเจ้าพระยาบุญบอกว่าเป็นช่างศิลปะชาว ชาวเขมรมาสร้างเป็นศิลปะชาวเขมรมาสร้าง สมัยนั้น สิงห์คือมีรูปร่างไม่เหมือนกับสิงห์ของไทย มีเอกลักษณ์เฉพาะตน
อ่าย่างให้ดูหน่อยครับ
มีเอกลักษณ์เฉพาะตน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เขาเรียกข้าวอะไรครับ
ข้าวเกรียบว่าวค่ะ
ข้าวเกรียบว่าวนะครับเกส
ก็
ย่างสดๆเลยนะครับ ชิ้นเท่าไหร่ครับ
อ่าถุงละสามสิบสองถุงห้าสิบ
อ๋อนึกว่าขายเป็นแผ่น
ขอให้ไฟมันติดไหมคะ
พอย่างปั๊บก็พองเลยนะครับ แป้งทำเองป่ะครับ
แป้งมีคนทำให้ค่ะที่บ้านที่บ้านทำบ้านอยู่นครปฐมค่ะ
ครับ อ๋อ
ป้าคนแก่คนแก่ อยู่ว่างๆก็ทำแผ่นตาก ลูกหลานก็เอาไปขาย <laughs> คอยเช็คเงินนะเมื่อกี้ เวลาใส่คนละครึ่ง มันก็เด้งขึ้นมา
ทีนี้พอพอสักพักสุกก็จะกลายเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เอามาใส่ในถุงนี้นะครับ ขนมปังทาเนยนะครับ ทอดมันปลา อันนี้ไอติมโบราณนะครับไอติมหลอดนะครับ โอ้ต้องเปิดเพลงด้วยนะครับ แดนไปด้วย กล้วยทอดนะครับใหญ่นิด โต๊ะนี้อาหารว่างเหรอครับไม่มีเลยอ๋อครับ ป๊อปคอร์นนะครับ ป๊อปคอร์นสองธิดานะครับ ลูกสาวสวยทั้งสองคนเลยนะครับ โหเยอะมากครับร้านวันนี้ครับ อาวนมาทางนี้ครับ ก๋วยจั๊บนะครับ ก๋วยจั๊บสี่สิบนะครับ ทาโกะ ห้านาทีนะครับ ใช้เวลาทำห้านาทีนะครับ ไข่ลูกเป็ดแม่น้องพีทนะครับ ไข่ข้าวนั่นเองนะครับ คนนี้ลูกเป็ดใช่ไหม นี่ลูกเป็ดนะครับ เนี่ยนี่ไข่ไข่แต่เป็นไข่ข้าวนะครับ อ้าว <laughs> ขนมถังทองนะครับ ขนมปอเปี๊ยะขนมเปี๊ยะสามกล่องนะครับ
ครับ
สามห้าคำละขนมลาเมื่อกี้เราก็ดูเมื่อกี้นะครับตรงนั้นก็มีทำเหมือนกันครับขนมรานะครับ
ครับ
ครับ กาแฟสดบ้านไร่นะครับ แถมโอ่งด้วยนะครับสามสิบบาทนะครับ โอ้ขนมจีนนะครับ หม้อใหญ่เลยวันนี้ครับ แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ ขายเป็นชุดนะครับ น้ำลำไยใช่ไหมครับ โอป้าเกี๊ยวซ่านะครับ ครับ โอป้าเกาหลีใช่ไหมครับ
เป็นเคฟเย็นญี่ปุ่นครับผม
เคฟเย็นญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ครับมีหลายไส้
ครับ
มีสิบสองไส้ครับผม
ยำแหนมก็มีนะครับ ข้าวยำแหนม เจ๊น้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวนะครับมะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เราเดินต่อตรงนี้นะครับ คราวนี้เราตัดคลิปมาประตูด้านข้างนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้เท่าที่สอบถามบอกว่าการล็อกดาวน์ไม่มีแล้ว
ร้านเป๋าตุงนะครับขนมจีบซาลาเปาครับ
ก็อาจจะต้องทอดผ้าป่าเที่ยงคืนหรือดูจำนวนโยมก่อนถ้าโยมมาน้อยสี่ห้าทุ่มโยมน้อยก็จะทอดเร็วขึ้น
ร้านไส้กรอก รุ่งนภานะครับ
เอ๊ะปีนี้ครูบาไม่ออกมาปล่อยพญานาคเลย
ตรงนี้นะครับหมูดอก
หายไปไหนครูบา ปกปกพญานาคอยู่ป่ะ
ลูกชิ้นแท้หมูแท้นะครับไม้ละสิบบาทนะครับ
ว้า พอ
อ่าหมูยักษ์ก็มีนะครับจัมโบ้นะครับ ไม่แพงนะครับสิบบาทเองนะครับ
โยมสามารถพาลูกหลานโยมนะไปลอยกระทงที่อุโบสถหลังเก่านะเดิน
ร้านหมูโอ่งนะครับ อบโอ่งนะครับ
ไปด้านพระพระอุโบสถที่ใช้คำว่าพระอุโบสถเนี่ยหมายถึง
อาเจลูกชิ้นปิ้งนะครับ
อ่าเจริญพร ใครลูกเหรอ ไอ้ เรื่องหาอยู่ลูกกับเมียไหน
อ่ะตัดมาตรงนี้ครับ
ที่ใช้คำว่าพระอุโบสถเนี่ยก็คือเป็นพระอารามหลวงส่วนอุโบสถหลังเก่าก็คือตอนนั้นเป็นสมัยวัดพระสร้างขึ้นในสมัยเป็นราษฎร
ปลาหมึกย่างน้องเกรซนะครับ
นะจึงใช้คำว่าพระราษฎรทั่วไปใช้คำว่าอุโบสถส่วนพระอารามหลวงใช้คำว่าพระอุโบสถ
ไก่เขย่านะครับ
ก็คือเดินเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา ตรงไปเรื่อยๆสังเกตด้านขวามือของโยมจะเห็น
ชูชีพ
บอกว่า
ชิ้นละห้าบาทนะครับสิบชิ้นแถมหนึ่งนะครับ
ที่ลอยกระทงรอบอุโบสถหลังเก่า เราก็เข้าไป
ไข่ปลาทอดทะเลน้อยนะครับ
ให้เข้าด้านหน้าโยมถ้าเข้าด้านข้างมันไม่มีทางลง ให้เรามองด้านหน้า มันจะมีทางลงไปแล้วนั้นนั้นจะมีเทียนเล่มใหญ่จุดไฟไว้ให้โยมสามารถต่อเทียนจุดธูปบูชาอธิษฐานได้ว่า
แก่นะครับสวยมากเลยนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ
พระที่อยู่ในอุโบสถหลังเก่าซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณแต่บูรณะใหม่ปิดทองใหม่ ให้ดู
บ้านกระเพรานะครับบ้านกระเพราไข่ดาวนะครับ
งดงาม ตามสถานะตามสภาพ
กุ้งเผาน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ขนมกรอบนะครับห่อละยี่สิบนะครับ
เราไปเอา
น้ำส้มจันทิมานะครับ สิบบาทสิบบาทนะครับ ลูกชิ้นปลาเยาวราช ทอดสดๆใหม่ๆนะครับ น้ำกระเจี๊ยบน้ำเก๊กฮวยน้ำมะพร้าวน้ำลำไยน้ำมะนาวนะครับ ไข่ปิ้ง แมลงทอดนะครับ ลูกชิ้นปิ้งนะครับ
ของแถม
อันนี้ขายเสื้อใช่ไหมครับ
นะคะ กาแฟจังเกิลค่ะขวดละยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ อะไรครับห่ออะไร
ซื้อซื้ออะไรก็ได้ค่ะลูกค้าแถมแถมกระบอกน้ำหรือว่ากระเป๋าผ้าก็ได้ค่ะ
นึกว่าโลตัสมาแจกครับ
หลวงพ่อเจ้าคุณก็เป็นห่วง ว่าโยมจะมาเยอะเดี๋ยวจะไม่พอก็เลยนำแอลกอฮอล์
อันนี้เกาลัดนะครับ กล่องละร้อยยี่สิบนะครับ
ฆ่าเชื้อมาเพิ่ม ให้นำแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อมาเพิ่ม
ร้อนๆเลยนะครับ
กำลังไปเอาอยู่นะเดี๋ยวเราสักครู่ ก็ดูนะโยมหยิบจับอะไรแล้วก็พยายามล้างมือทุกครั้ง
เสือทอดนะครับ
พยายามล้างมือทุกครั้ง
หมูย่างหมูทอดนะครับ
ที่โยมหยิบจับ สิ่งของต่างๆก่อนที่จะหยิบอะไรทานเข้าไปนะ
ตรงนั้นก็มีขายกระทงนะครับ
ก็พยายามล้างมือทำความสะอาด
เฉาก๊วยชากังราวนะครับ
เจริญพรนั่งพักก่อน
ท่านผู้ชมที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับอย่าลืมนะครับชากังราวครับ โอ้ปลาหมึกพ่นไฟนะครับ
โยมพยายามนะทำบุญเนี่ย
ไข่นกกระทาทอดนะครับ
อธิษฐาน ขอให้บ้านเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยรอดพ้นภัยพิบัติจากโควิดให้เร็วที่สุดเพราะตอนนี้ต้องเข้าใจตามสถานะตามสภาพเราแย่
รอดช่องสองแควนะครับ
นะด้านเศรษฐกิจ ก็ย่ำแย่กันไปตามๆกันด้วย ไม่มีนักท่องเที่ยว หรือนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เคยมาเนี่ยไม่สามารถเดินทางมาประเทศไทยได้ทำให้เราขาดรายได้ถามว่าเกี่ยวกับเราไหมมันไม่เกี่ยวกับเราโดยตรงแต่ก็เกี่ยวกับเราโดยอ้อมนะ
แก้วละยี่สิบบาทนะครับ
มีผลต่างๆกระทบกระเทือนไปหมด
ตักบาทร้อยแปดนะครับ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เรามาวัน
แทบจะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ตังบาทเดียวเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย
ทำบุญเป็นวัน พระขึ้นห้าค่ำ เดือนสิบสอง
ก็
เรามาลอยกระทง
เข้ามากันเลยนะที่ศาลากันสูตรวันนี้รู้สึกว่า
ลอยเคราะห์ลอยโศกลอย โรคลอยภัย
ไฟนี่จัดเต็มนะโยมนะไฟนี้จัดเต็มเลยอาตมามองไปข้างนอกเนี่ยโอ้โหสวยนะเนี่ยนะหลากหลายแหม
ลอยสิ่งต่างๆอัปมงคลอัปวัค ให้ออก จาก ชีวิต ให้มันลอยออกไปจากประเทศไทย ให้ลอยออกไปจากชีวิต
ครับ
ลอย
ของเล่นนะครับ
และก็ให้มีสิ่งดีๆเข้ามา
ขนมนะครับ
สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเรา
ร้านสับปะรดนะครับ ร้านพิซซ่าโอเคพิซซ่านะครับ ขายทุกที่เลยนะครับโอเคพิซซ่านะครับ เกียรติทองมาแตงไทยน้ำกะทินะครับ ขายดีสุดเลยนะครับ ทองม้วนมะพร้าวอ่อนครับบัวลอยเผือกนะครับชากังราวนะครับ ทำให้ดูสดๆใหม่ๆเลยนะครับ
ทงวัดสดจ้า
ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ
ครับผม ทำใหม่ๆร้อน
อ่ะคนนี้ไม่ทำเหรอครับ ขอพักพักนะครับขายขายดีจนเหนื่อยนะ
ครับผม
พักผ่อนพักผ่อน เดี๋ยวดูตรงนี้ครับ
สวัสดีนะครับลูกค้าแม่จ้า
อ่าข้าวหลามนายเอ็มนะครับ หวานมันเค็มอร่อยนะครับ นายเอ็ม
ข้าวหลามไหมครับ
ประพัดสอนบัฟเฟอร์นะครับ โอ้ ชิ้นใหญ่ๆโตๆนะครับ ขายดีนะครับ โอ้มีเครื่องมีเครื่องทำเยอะเลยนะครับ ไส้กรอก ไส้กรอกไก่ปูอัดนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ ยาคูก็มีนะครับ เอ็มม่านะครับไข่หมึกทอดนะครับเอ็มม่านะครับ ชุดเท่าไหร่ครับ
ค่ะมีหกสิบหนึ่งร้อย
หกสิบกับหนึ่งร้อยนะครับ อ๋อปลานิ่มนะปลานิ่มน้ำผลไม้นะครับ น้ำส้มเจอแล้วนะครับ จันทิมานะครับ หอยทอดกระทะร้อนนะครับ เพชรสวัสดีครับ ชูชินะครับ ไม้ละห้าบาทสิบบาทนะครับ อ่าหมาล่าใช่ไหม อันนี้ขายขายหมดแล้วนะครับ หรือว่าจะไม่เริ่มขาย อ๋อยังไม่มานะครับ อันนี้ปั่นนะครับ สตรอเบอรี่ปั่น โอ้ขายเสื้อผ้าด้วยนะครับหกสิบบาทนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูสี่สิบนะครับ ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวนะครับ น้ำเปล่าลูกชิ้นด้วยนะครับ เกี๊ยวซ่าทอดน้ำนะครับ
ฟังเพลงเย็นๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ครับ
ขอประชาสัมพันธ์ ญาติโยมสาธุชนที่ได้
โอ้ยโอ้ยควัน
เดินทางมาร่วมประเพณีลอยกระทงที่วัดเทพลีลา
บิ๊กแอนโบ๊ทนะครับขนมพ่นควันนะครับ
แสงสีเสียง
นี่เนี่ย
แล้วก็พระที่เปล่งสำเนียงประชาสัมพันธ์
พ่นควัน <laughs>
ให้ท่านทั้งหลายนั้นได้หันมาสนใจ
ขนมจีนแกงเขียวหวานนะครับ
กระทงของทางวัดตะกี้มองไปเห็นญาติโยมหลายท่าน บูชากระทง ไม่ว่าจะเป็นกระทงขนม สีสันสวยสดใสกระทงใบไม้
ปลาหมึกนะครับ
กระทงใบตองของทางวัดแล้วก็ชื่นใจน้ำตาแทบไหล
ลูกชิ้น
เพราะว่ากระทงแต่ละใบนั้นทำด้วยจิตใจใสศรัทธา หลายท่านนั้นอยากจะหาเงินเข้าวัด
ลูกชิ้นปิ้ง
ต้องเสียสละ
ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นย่างนะครับเหมือนกันนะครับย่างกับปิ้งก็เหมือนกันนะครับ
มานั่งหลังขดหลังแข็งแต่งกระทงแต่ละใบ
ข้าวคลุกกะปินะครับ
ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส
สาคู มะพร้าวน้ำมะพร้าวสด
เงินสักบาทก็ไม่ได้
มะพร้าวลำไยมะนาวเก๊กฮวยนะครับ
แต่ว่าจิตใจนั้น อยากจะให้ กระทงทุกใบนั้น
สับปะรดหวานนะครับลูกละสิบสองลูกยี่สิบห้า
เป็นปัจจัย ได้บำรุงวัดวาอารามพระศาสนาพระภิกษุสามเณร
นะครับ
น่าชื่นใจ หลายท่านหลายคน
ทอดมันอร่อยอร่อยเลยนะครับ
ที่ได้เสียงได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์อย่างนี้แล้ว
ขนมอะไรนะครับ
เมื่อ
ฝักบัวนะครับ
ดวงใจดวงแก้ว นะได้เห็นจิตเห็นใจ
เหมือนบัวนะ
อาสาสมัคร พุทธอาสา
แมลงทอดนะครับไข่ปิ้งนะครับ
มาทำบุญด้วยใจ อาศัยแรง อาศัยความเสียสละ ญาติโยมอยากจะรู้ว่าเบื้องหลังการทำกระทงนั้นเป็นยังไงไปดูที่ศาลาใหญ่
โอ้ไส้กรอกยักษ์นะครับ
นั่งกระทงกันหลังขดหลังแข็งทั้งปู่ย่าตายาย
ไส้กรอกใหญ่มากเลยนะครับ อ่าเปรี้ยวนะครับ
อาตมามองไป
มีทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดนะครับ
หลายคน
เปรี้ยวยี่สิบเผ็ดก็ยี่สิบเอาราคาเท่ากันนะครับ
ก็นั่งตั้งแต่เช้า เร่งเร้าเอากระทง ออกมาจำหน่ายให้มากที่สุด
โอ้
นะเป็นร้อยเป็นพันวันนี้
ดัชมิลนะครับ
ทุกๆปี งานลอยกระทงนั้นก็จะมี
ถั่วต้มนะครับ กุ้งยักษ์ปิ้งนะครับ
เงิน กระทงเข้าวัดปัจจัยทำบุญนั้นเป็นล้าน เงินล้านนั้นวัดจะเอาไปทำอะไรมีมากมายเลยโยม
ยำขาไก่
ไม่ว่าจะเป็นอุดหนุนการศึกษาพระเณรที่วัดจะ
ไก่ไก่ต้มนะครับ
เป็นทุนการศึกษา
ปลานะครับ
ตำรับตำราเรียน
เมี่ยงปลา แล้วก็ตบท้ายด้วยลอดช่องสองแควนะครับพิษณุโลกนะครับ
ค่าภัตตาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคมากมายหลายประการที่วัดนั้นรับภาระ
หมดแล้วนะครับ แล้วก็ระวนตรงนั้นแล้วก็ปิดคลิปตรงนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเงินแสนเงินล้าน ที่ท่านได้ทำบุญทำทานมานั้นวัดได้ใช้ ให้เกิดประโยชน์ สูงสุด นะญาติโยมที่บูชากระทงของทางวัดแล้วก็ชื่นใจดูได้นะโยมนะ
โอ้ร้านขายน้ำนะครับ อ่าพี่นักมวยนะครับ
อย่าได้เสียดาย บางคนก็บอกว่า ราคาอาจจะ
อ่าสอภักดีนะครับศักดาสอภักดีนะครับนักมวยเก่านะครับ
มีวิสัย วิสัยแม่ค้าอยากจะต่ออยากจะลองก็ขออย่าได้ต่อเลย
ใครใครสั่งแล้วไม่ซื้อโดนแน่นอนนะครับ
นะกระทงแต่ละใบนั้นทำด้วยใจที่บริสุทธิ์
อ่า จัดงานดีมากเลยนะครับมีสแกนด้วยนะครับ
ทำใจด้วยเสียสละ
ตาอ้วนเป็ดย่างนะครับเป็ดสดนะครับ
ได้ ทำบุญกับกระทงสี่สิบก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้
ตาอ้วน
โยม
เป็ดสดนะครับเป็ดย่างนะครับ
กาแฟแก้วหนึ่งกินที่อเมซอนสี่สิบบาทหกสิบบาทโยมยังไม่ว่าเสียดายเลย
โอ้ เค แอนด์ เอ็มลำไยสดนะครับ
นะกินทุกวี่ทุกวัน
ลำไยลูกโตนะครับ
นะบางทีกินข้าวจานเดียวก็สี่สิบห้าสิบแล้ว
ห้าปุกอ่าสวัสดีครับ
แต่กระทงลอยปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
อ่ายอดวิวเยอะนะครับน้ำลำไยนะครับ
นะอาตมาภาพซาบซึ้งโยมบูชากระทงของทางวัด
เคแอนด์ เอ็ม ลำไยสดนะครับ
นะนี่ก็ตราเตรียมงานกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันหลายรูปหลายคน
โชคอำนวยทาโกยากินะครับ
ก็ช่วยกันนะโยมนะ เออ
พี่นพชูชิ
แหมพูดไปแล้วโยม โยมโยมฟังเสียงอาตมาเนี่ยโอ้อยากจะน้ำตาไหลเอามาจริงๆมันเป็นอย่างนั้น นะโดยเฉพาะถ้าโยมรู้เบื้องหลังว่า กระทงบางใบ นะกระทงใบตองโยมยายอายุเก้าสิบห้า นั่ง นะนั่งเท้าประดิษฐ์ประดอย
ไส้กรอกแดงนะครับ
นะอายุเก้าสิบห้านะโยมนะ
ทอดแบบโบราณนะครับ
ทั้งทั้งที่ โยมยายนั้นก็ อยู่สุขสบายก็ได้ แต่เพราะอาศัย
ปลาส้มนะครับปลาส้มปลากาย
ความเกื้อกูล
ปลาส้มเจ้าเก่านะครับ
ในพระพุทธศาสนาอยากจะช่วยวัดวาอารามก็มานั่ง
หมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
ทำกระทงกับ พระลูกพระหลานกับญาติโยมนะลูกหลาน
ไส้กรอกรุ่งนภานะครับ
แต่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ กระทงที่โยมถือนั้นถือว่าเป็นกระทงที่
กุ้งย่าง ไม้ละยี่สิบใช่ไหมครับ
มีบุญบารมี และใบตองที่เอามาทำนั้นก็ใบตองของเศรษฐีใจดี โยม ต้นกล้วย ใบตองที่โยมเห็น เอาได้เลยเต็มที่ทุกปี
ที่ครบแล้วนะครับบอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
นะฉะนั้นแล้วญาติโยม ถ้าใคร อยากจะมีส่วนร่วมของความเป็น